โถงกำลังจะทำอีกเลย
ถ้าอย่างนั้นคำว่าสัปปายะห้า คำว่าสัปปายะเนาะในตำรามีจริงเพราะแม่อาจารย์ก็เทศจริงแต่เรานึกไม่ถึงว่า ต้องรู้ความหมาย ต้องถ่ายทอดความเป็นไปคำว่าสัปปายะนี้ทิ้งไว้ในโลกให้ลูกหลานที่ดำเนินทางสายธรรมอ่ะเข้าใจเรื่องสัปปายะ เดี๋ยวจะไปได้ยินเสียงเทศสัปปายะแล้วก็จะไม่รู้เรื่องว่ามันคืออะไร ทีนี้ ในเมื่อเหตุมันเกิดเขาอาจจะเป็นเหตุให้เราได้เผยแผ่ได้ อธิบายความหมาย ทำนองนั้นแหละค่ะอธิบายความหมายเรื่องคำว่าสัปปายะในพระศาสนามีจริงเพราะว่าพ่อแม่เป็นเทศจริงแต่ท่านพูดไม่ได้บรรยายท่านจะมาบรรยายทำไมล่ะ ท่านไม่บรรยายอยู่แล้ว พระเทศ <laughs> ทีนี้ เราอะต้องการเข้าใจต้องการให้ใจเราเนี่ยที่มันดื้อด้านเนี่ยที่มันมืดบอดเนี่ย มันเข้าใจแล้วมันถึงจะมีกำลังใจทำตัว เพราะพวกเราไม่มีวาสนาบารมีมาเยอะ ก็ต้องแปลอีกทีแม่ถึงชอบแปล ชอบแปลไม่ใช่แปลบางอาจแปลให้คนอื่นฟังนะแปลให้ตัวใจตัวเองนี่แหละฟังแปลให้จิตตัวเองนี่แหละฟังแปลให้ใจตัวเข้าใจนี่แหละค่ะที่แม่แปลแต่ละอย่างแม่แปลให้ตัวเองเข้าใจดิ แต่แม่ก็มาแบ่งทีหลังเอาดิพอมีท่านจัดสรรให้แม่แบ่งแม่ก็มาแบ่ง ทุกอย่างที่เกิดขึ้นแม่แปลให้ตัวเองเข้าใจทั้งนั้นเพราะว่าท่านไม่แปลเราก็เลยต้องแปล ว่าท่านพูดแค่ว่า สัปปายะ ผู้ปฏิบัติมันต้อง มีสถานที่แบบนี้ต้องมีสัปปายะ5อย่างเนี่ยแล้วก็จะทำให้นักปฏิบัติหรือพวกผู้ ออกจากโลกสมมติเข้าสู่โลกวิมุตติแล้วก็นักภาวนาที่จะเดินตามรอยบาท พระศาสดาเดินตามรอยพ่อแม่ครูอาจารย์หรือผู้ต้องการบำเพ็ญภาวนาเพื่อให้พ้นออกจากโลกสมมุติให้ได้เลยเนี่ยถ้าหาสถานที่นี้เป็นตัวช่วยได้จะได้ไวขึ้น นะท่านก็เลยบอกทิ้งไว้ให้มนุษย์ไปหาสถานที่แบบนี้ให้อยู่กับแบบนี้ก็จะช่วยได้ให้นักปฏิบัติได้เร็วขึ้นให้จิตมันได้ดำเนินได้สะดวกไม่มีอุปสรรคมาขวางมันไม่มีสิ่งมากระทบจิตกระทบอายตนะทั้งหก นี่แหละค่ะท่านเลยฝากทิ้งไว้ว่า สถานที่ อากาศ อาหาร สิ่งแวดล้อม แล้วก็หมู่คณะ หมดแล้ว จ้ะ นี่ท่านก็พูดแค่นั้นนี่คือสัปปายะที่เราจะต้องหาทางดำเนินหาที่อยู่สำหรับผู้ต้องการเข้าถึงธรรม ทีนี้แม่ก็เลยจะแปลมันนี่จ้ะแปลให้ใจตัวเองนี่แหละรู้แม่เคยแปลไว้แล้วแต่แม่นึกไม่ถึงว่า20 กว่าปีแล้วจะได้รื้อฟื้นเนี่ย <laughs> จะเคยแปลไว้แล้วก็แปลใหม่ได้อีกค่ะแปลถ้าลูกหลานอยากฟัง สถานที่นี่หมายถึงว่า ปลีกวิเวกนั่นเองค่ะ ปลีกวิเวกที่ห่างไกลจาก หมู่บ้านจากประชาชนจากหมู่คณะจากที่มันคิดว่าไม่สื่อสารกับใครได้แล้ว เดี่ยวฮะเดี่ยวอย่างนี้ค่ะ ไม่ให้ไปกระทบอะไรได้เลยเนี่ย ก็ความหมาย ที่พวกนักบวชนี่แหละท่านตอนก่อนเนี่ยท่านสอนนักบวชดิสัปปายะนี่มันสอนนักบวช ก็เลยพูดถึงนักบวชดินี่แต่เรามาดำเนินตามได้อย่างนี้ท่านถึงต้องออกธุดงค์ นี่แหละค่ะแล้วทีนี้ท่านจะปรากฏทั้งทีท่านก็ต้องดูอากาศ ดูทิศดูทางอีกนะก็เลยเป็นว่าสถานที่อากาศ นะได้แล้วก็อากาศบางทีต้องตรวจก่อนว่าเกิดเราปักตรงนี้เราเลือกตรงนี้สถานที่ให้แต่อากาศไม่ให้ก็ต้องหา เพราะว่า มันยังไม่ครบสัปปายะห้าจ้ะ อากาศเพราะว่าเราไม่รู้ว่าจุดที่ท่านจะปักกฎเนี่ยไม่รู้เป็นที่สิงสาราสัตว์มันตายเน่าอยู่แถวนั้นไหมหรือมันเป็นทิศทางลม หอบเอาสิ่งปฏิกูลอะไรปลิวมาทางนี้ไหมก็สำรวจก่อนนี่สองอย่างแล้วนะคะ อากาศ สถานที่อากาศ อาหาร นี้ก็ถ้าเหมือนว่าต้องคิดว่า ร่างกายนี้มันต้องดูแลมันอะเพราะมันเป็นธาตุดินอะเป็นธาตุดินน้ำลมไฟอะแล้วมันต้องอาศัยธาตุดินน้ำลมไฟเพราะนั้นเราก็ทำหน้าที่เลี้ยงดูมันเอาอาศัยมันต้องดูแลมันไม่ให้มันขาดแคลน แต่เอาพอประมาณเอาพอเยียวยาเอาพอไม่พอดับเวทนาหิวก็ท่านถึงว่าอาหาร มองดูว่าห่างจากหมู่บ้านขนาดไหน พอจะไปบิณฑบาตไหวไหมพอจะไปเดินทางไปเดินทางกลับมาทันสถานการณ์ของก่อนเที่ยงไหมอย่างเงี้ยบางองค์ท่านกลับมาไม่ถึงท่านเกิดอุบัติเหตุอย่างที่ไปเจออะไรซึ่งต้องสะดุดอะไรเงี้ยต้องไปช่วยเหลือใครเงี้ยท่านก็อาจจะแวะฉันตรงไหนก็ได้ไม่กลับมาสถานที่ที่ว่า ปักกฎไว้ว่าตำแหน่งที่ยึดไว้ อันนี้หมายถึงว่ามองเรื่องอาหารให้เพราะว่าร่างกายต้องดูแลมัน3แล้วนะ นี่แหละค่ะแล้ว4สิ่งแวดล้อม สิ่งแวดล้อมก็ต้องดูอีกว่าเป็นทางที่ท่านอยู่เนี่ยมันเป็นทางน้ำไหลไหมมันมีน้ำตกไหมมันมีคลองน้ำไหม มันมีต้นไม้ต้นกล้วยต้นอ้อยต้นผลหมากรากไม้ที่จะ เกิดในธรรมชาติต้นไม้ผลไม้ป่าผลไม้ที่มันขึ้นมามันสามารถสุกขึ้นมาได้อาจจะเป็นนกหนูปูปีกมาโหมาวิ่งเจิ้นจ้านไปหมด มาแย่งเก็บผลไม้กันกินแล้วก็อาจเป็นมนุษย์เข้ามาเก็บ นี่แหละสิ่งแวดล้อม ต้องดูสิ่งแวดล้อมอีกว่าเป็นที่ที่ เป็นอาหารเป็นของป่าเป็นสิ่งที่มนุษย์อาศัยเป็นไปเลี้ยงสังขารเป็นที่มาเก็บเห็ดเก็บ ผลไม้รากไม้ป่า แบบนี้แหละจ้ะความหมายที่สิ่งแวดล้อมนะคะแล้วก็เส้นทางเป็นที่คลองน้ำไหมคนมาเล่นน้ำไหมคนมาเล่นน้ำตกไหมเป็นทางน้ำไหลไหมเป็นคลองน้ำไหมไม่ได้อีก นี่แหละค่ะสิ่งแวดล้อมนะแล้วทีนี้ ทุกหมู่คณะนี่ไงแยกออกมาไม่คุกคีไม่สื่อสารกับหมู่คณะ ถอนใจถอดจิตถอด ปิดจิตปิดกั้นจิตกั้นใจไม่ส่งไปเรื่องหาหมู่คณะเลย ลุยเลยทีนี้ลุยงานเลยไม่ เบรกมันได้เลยค่ะ ส่งไปเรื่องอะไรเก่าๆไม่ส่งไปเรื่องอดีตไม่ส่งไปเรื่อง อนาคต ไม่ส่งไปเรื่อง ที่มันจะขุดคุ้ยขึ้นมา นี่แหละค่ะปลีกวิเวก สุดท้ายนะคะ สับแยกหมู่คณะนะคะ นี่แหละค่ะครบสมบูรณ์แล้วนี่ลุยละป่ะนี่แหละค่ะสัปปายะห้า ถ้าคนมนุษย์ทุกวันนี้โลกทุกวันนี้ทำ เป็นคำที่พ่ออาจารย์หรือพ่อคุณเจ้า สอนไปในโลกจ้ะ แล้วเราจะหาได้ไหมเท่านั้นป่ะนี่แต่หาไม่ได้ไม่หมดห้าไม่เป็นไรดิป่ะนี่หาไม่ครบห้าไม่เป็นไรนะแต่หามันมั่งหาสักสองอย่างสามอย่างก็ยังไม่ธรรมดาเลยค่ะ เนี่ยตรงนั้นหนูมีสถานที่พระคุณเจ้าวัดนี้ท่านเมตตาขนาดนั้นให้นักปฏิบัติลุยเลยอะไรไม่ต้องทำหรอกลุยเลยมันก็เป็นบุญแล้วได้แล้วสัปปายะสองอย่างสามอย่างแล้ว ได้ปลีกวิเวกปิดไม่ยุ่งไม่ติดต่อกับหมู่คณะหน่อยก็ได้แล้วไงนะ แต่ไม่สมบูรณ์ไม่เป็นไรเพราะเราเป็นสตรีอันนี้ท่านปัปปยะนี้ท่านหมายถึงพระคุณเจ้า เพราะท่านสอนไว้ในโลกของพระศาสนาเพราะว่าอุบาสิกามันไม่มีในพระศาสนา เอ้ยแม่ชีไม่มีในพระศาสนามีแต่อุบาสิกา แต่นั้น อุบาสิกาก็ไม่จำเป็นต้องโกนหัวห่มขาวห่มขาวแต่อุบาสิกานี้เกิดขึ้นในยุคของพระ เจ้าแผ่นดินรัชกาลที่สี่พระมเหสีเห็นคุณค่า ศรัทธาเลยตั้งสถาบันแม่ชีไทยเกิดขึ้นเพราะนั้น แม่ก็เลยมีแม่ชีไทยเกิดขึ้นก็เลยมีการ มีเครื่องแบบมีการ ให้เอาศีลมีการกล่าวคำขอบวชได้ขอศีลนั่นแหละค่ะเรียกขอบวชอาราธนาศีล8ข้อนะคะนั่นก็เลยมีแม่ชีไทยสถาบันไทย สถาบันแม่ชีไทยเกิดขึ้นเพราะว่ารัชกาลที่4ค่ะ แล้วพระคุณท่านก็สาธุสาธุผู้หญิงก็เลยได้มีบทบาทเข้าได้มาเป็นนักบวชเข้ามาเป็นผู้ปฏิบัติผู้ภาวนาเพราะนั้นผู้หญิงก็เลย ก็อาจจะมีกำลังหรืออาจจะได้สัปปายะห้าไม่ครบแต่ก็หาสักสองอย่างสามอย่างก็เอาแต่ผู้หญิงก็ไม่ใช่อุปสรรคที่จะทำไม่ได้ เพราะว่าจิตท่านบอกแล้วว่าไม่เลือกเพศ ไม่เลือกไม่มีเพศจิตไม่มีเพศจิตไม่มีวัยจิตไม่มีอายุทำได้นี่เหตุนี้แหละ ท่านสนใจในคำสอนรัชกาลที่4นะคะพระมเหสีก็มีบุญคู่บุญบารมีท่านก็เห็นคุณค่ามันก็เลยมีสืบกันมาทุกวันนี้เพราะนั้นแม่ชีไทยก็คือเรียกแม่ชีแต่จริงๆก็คืออุบาสิกานั้นสุดแล้วผู้หญิงเราก็คืออุบาสิกาปฏิบัติธรรมเพราะฉะนั้นอุบาสิกาปฏิบัติธรรมก็เลยอยู่ในศีลแปดพอศีลแปดข้องดเว้นมันสูงมันก็เลยทำให้เดินธรรมได้เยอะเพราะข้อเว้นข้อวัดข้อปฏิบัติมันเยอะข้อที่ไม่ที่รักษานะคะมันก็เลยทำให้ถึงมรรคผลได้แต่ถ้าศีลห้าก็ได้แค่พระโสดาอย่างที่เขาว่าอย่างนี้ค่ะเพราะฉะนั้น เราเป็น มัน สตรีเราก็อยู่ในถือว่าเป็นนักบวช ถือว่าเป็นนักบวชได้ถือเป็นผู้จะเอาจริงเอาจังมันขึ้นอยู่กับจิตกับใจ ที่กับสติปัญญาเพราะว่า สติปัญญาไม่ได้เลือกว่านี่เป็นบุรุษถึงจะทำได้สตรีทำไม่ได้ไม่ใช่ ค่ะเหมือนพระมารดาที่พระนางเลี้ยงพระพุทธเจ้ามานั่นแหละค่ะ เชื่อไหมแม่จำชื่อท่านไม่ได้แล้วเนี่ยท่านก็ ยอมห่มเหลืองห่มเหลืองนุ่งเหลืองห่มเหลือง เดินเท้าเปล่าไปขอบวชเลยไปขอปฏิบัติเลย ท่านชื่ออะไรแม่ลืมแล้วนะตอน หนูบอกแม่ได้ไหม ที่เลี้ยงพระพุทธเจ้ามา <laughs> ดูที่น่ะลืมขนาดนั้นน่ะแม่ไม่ธรรมดา
ประชาวดีคุณแม่ประชาบดี นางประชาบดี
นั่น ใช่พระนางประชาวดีนะเห็นไหมคะท่านตัดหัวใจท่านเด็ดเดี่ยวไหมนะครั้งพุทธกาล สตรีไหมล่ะป่ะนี่แต่เพียงแต่ว่า พระพุทธเจ้าก็เลยให้ฐานะภิกษุณีเนี่ยค่ะศีลทีนี้ศีลมากกว่าท่านซะด้วยสิวันนี้ศีลต้อง311ข้อ เอาสิวันนี้ <laughs> คือก็เพิ่มข้อเว้นข้อวัดให้มึงทำยากๆให้มึงท้อให้มึงงดเยอะๆเพราะว่าผู้หญิงถ้าข้อเว้นข้อวัดเท่าพระเนี่ยเดี๋ยวมันจะทิฐิเดี๋ยวมันจะจังมันจะ เอาเปรียบเพราะว่าสันดานผู้หญิง <laughs> แล้วก็ท่านก็รู้ตัวให้มันงดเยอะๆให้มันข้อเว้นเยอะๆมันจะได้อยู่ในข้อเว้นมันจะได้ไม่ผิดพลาดมันจะได้ไม่ผิดท่ามันจะได้ไปรอดเนี่ยท่านเติมให้อีกเลยเป็น311ข้อนี่นะคะวันนี้เลยใครไม่รู้เอาทำไมศีลมากกว่าพระพระพุทธเจ้าทรงเล็งการไกลอ่ะก็ให้มึงงดเยอะๆอ่ะ มึงงดขึ้นอีกสิเอาไหมล่ะก็เลยได้บวชนั่นแหละค่ะเห็นไหมเพราะนั้นพวกเราอ่ะ เป็นสตรีก็จริงแต่ทำข้อเว้นข้อวัดทำสัปปายะห้าได้ทำไม่ครบก็ไม่เป็นไร เพราะว่าพระนางประชาบดี เป็นผู้ออกดำเนินให้พวกเราได้เห็นว่าสตรีไหม นี่แล้วก็บรรลุไหม นี่เห็นไหมพระนางพิมพาก็บรรลุไหมสตรีไหมสตรีทำได้แต่สตรีต้องกล้าตาย ต้องกล้าเสียสละเหมือนกัน แต่ขอบอกเคล็ดลับให้นะสตรีเนี่ยแหละอดทนที่สุดอดทนเกินสตรีไปไม่มี ทำไมถึงเป็นอย่างนั้นก็คลอดลูกไง ให้กำเนิดลูกไง ตายนะตาย ออกลูกแต่ละครั้งนี่ตายอะไรตายเส้นตายเพราะเด็กมันกลับตัว แล้วต้องมารู้ฟื้นอีกต้องมาอยู่ฟงอยู่ไฟต้องมาฟื้นให้เส้นที่ตายนะคืนสภาพเส้นตายแล้วตายอีกคลอดกี่คนกี่คนเส้นก็ตายทีหนึ่งก็มาอยู่ไฟให้เส้นกลับคืนอีกเพราะฉะนั้นสตรีไม่ต้องกลัวเราไม่กลัวความทุกข์ยากลำบากความปฏิบัติไม่หลับไม่นอนความเดินจงกรมความนั่งสมาธิความที่ก็ที่ภาวนาเราขออาศัยกายสังขารนี้ด้วยกันพอดีพองามแต่เราใช้ได้ด้วยใจเข้มแข็ง อันนี้เป็นบอกฝากไว้เรื่องอะไรเลยนะเรื่องสัปปายะห้าเลยต่อมาตรงนี้เลยว่า เราเป็นสตรีมันก็เลย มีสิ่งที่ปมด้อยมั่งหรือมีสิ่งอ่อนแอมั่งแต่เราไม่อ่อนแอสักอย่างเพราะว่าเราได้กำลังใจ ได้กำลังใจท่านนี่บอกว่าปฏิบัติได้ไม่ได้ยกเว้นสตรีก็บรรลุอรหันต์ได้ครั้งพุทธกาลพูดอย่างนี้ ท่านบอกว่าได้ไหมพระอนุนถามสตรีปฏิบัติบรรลุธรรมเป็นอรหันต์อรหัตมรรคอรหัตผลได้ไหมท่านบอกไม่ได้ทั้งนั้นไม่ได้ห้ามตรงนั้นอย่างเงี้ย อย่างนี้เราว่า เราสู้ตายสิ อรหัตมรรคผลอยู่ตรงไหนล่ะป่ะนี้ <laughs> เดี๋ยวไม่มีผลเก็บกินมีแต่ผลดิบมันไม่หวานดิ เราบำรุงผลให้มันสุกให้ได้ กินแต่ผลดิบท้องขึ้นท้องอืด <laughs> เราก็บำรุงจิตบำรุงใจเราให้มันสุกให้ได้นะลูกหลานนะ มันจะได้หวาน แล้วต้น ผลต้นนี้มันดกชนิดที่ว่า เดี๋ยวไม่ต้องบำรุงปุ๋ยไม่ต้องปลูกที่แผ่นดินปลูกที่จิตที่ใจนี่แหละ เก็บกินเอง เก็บโยนให้คนอื่นมั่งก็ได้ <laughs> ถ้าเขารับเอานี่สมมุติว่าดีนี่แหละมรรคผลเป็นอย่างนั้นแหละลูกผลเกิด เดี๋ยวมันก็ทยอยสุกทยอยสุก เรียกต้นนิพพานก็ได้เอาเนี่ยต้นนิพพานของใครของมันนะโว้ยปลูกเองนะโว้ย ผลออกมาเองนะโว้ยบำรุงเองนะโว้ยให้ปุ๋ยให้น้ำให้บำรุงเอาเองนะโว้ยนี่นะโว้ย เอวังหรือยังโว้ย <laughs> สาธุนะลูกนะเอวังนะ
สาธุค่ะคุณแม่